One News ตรงไปตรงมา
โทรหาคนดีที่อยู่บ้านเรา ด้วยเบอร์โทรเก่า น้องสาวยังจำได้ไหม
มือถือเครื่องนี้ไม่เคยลบชื่อพี่ชายขึ้นรถจากบ้านเราไป ฝากเบอร์ไว้แต่ไม่โทรหา
คอลัมน์ภาพมันฟ้องขอฝากเพลงคนไกลเบอร์เก่าให้พระพลกับต่ายอรไทยถามข่าวคราวชาวบ้านโคกสูงตำบลนาผืออำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญที่ต้องทนทุกข์กับถนนเป็นหลุมเป็นบ่อมานานกว่าสี่ปีแล้ว แต่ยามนี้เห็นพี่ป้าน้าอาพายเรือทอดแหหาปลาปักกล้าดำนาข้าวบนถนนใบหน้ายิ้มแย้มกลั้วเสียงหัวเราะก็ยินดีด้วยครับถึงแม้จะไม่มีใครเห็นใจคอลัมน์ภาพมันฟ้องขอเป็นกำลังใจให้นะครับ Fighting ถนนสายนี้เป็นถนนลาดยางเชื่อมต่อสามตำบลสี่สิบหมู่บ้านใช้เป็นเส้นทางขนถ่ายสินค้าการเกษตรออกไปขายยาวสิบกิโลเมตรแต่ดูเอาเถอะครับเป็นหลุมเป็นบ่อพอๆกับดาวพลูโตที่ยานนาซาเพิ่งไปถึงสี่ปีมาแล้วชาวบ้านร้องเรียนไปที่ไหนๆก็พากันส่ายหน้าไม่มีงบประมาณบ้างละไม่ใช่เขตรับผิดชอบบ้างละนี่มันบนโลกมนุษย์นะครับทำไมการช่วยเหลือมาล่าช้าเหลือเกิน นาซาใช้เวลาเดินทางไปดาวพลูโตในจักรวาลอันไกลโพ้นประมาณเก้าปีโฮแต่การช่วยเหลือที่นี่เท่ากับครึ่งหนึ่งของการเดินทางไปดาวพลูโตขอพระเจ้าอำนวยพรครับ สถิติมีไว้ทำลายก็จริงแต่สถิติแบบนี้ไม่น่าทำลายเลยจริงไหมครับหวังว่าคนไทยจะไม่แล้งน้ำใจเหมือนกับตายอรไทยกับพระพลมีให้กันนะครับ ดูข่าวทีวีปีนี้บ้านเราฝนแรง แต่คนยังแกร่ง เพราะยังไม่แล้งน้ำใจ
ห่วงพ่อและแม่ มีคนดูแลหรือเปล่า
น้องทำกับข้าวเที่ยวส่งท่านไม่เคยดูได้
ฝากดูแลด้วยนะ
เรื่องนี้ให้
One News ตรงไปตรงมา